สวัสดีวันทำงานนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวแรงงานทุกท่าน มื้อนี้ก็วันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ บรรยากาศเดินทางไปทำงานเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าสี่สิบกว่าๆแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศของชีวิตชาวแรงงาน พี่น้องอีสานพลัดถิ่นเนาะ มาหาทำการทำงานอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่ ว่าจะเป็นกรุงเทพ ชลบุรี ระยอง ตื่นเช้าตื่นดึกครับผม เพื่อไปทำงาน เช้าก็ออกไปทำงาน ตอนแลงก็กลับเข้ามาบ้านเนาะ เช่าห้องเช่า มาพักนอน เป็นวัฏจักรของชีวิตเนาะครับ ชีวิตของคนแรงงานอีสานบ้านเฮา บางคนก็โชคดีร่ำรวย ได้เงินได้ทองกันมากมาย บางคนก็พออยู่พอกิน บางคนก็เป็นหนี้เป็นสินเนาะครับ สู้ๆกันต่อไปครับผม ชีวิตชาวแรงงานชาวอีสาน สักมื้อหนึ่งครับ มันจะต้องดีขึ้น หรือว่าบ่ดีขึ้นก็พออยู่พอกิน ดังคำกล่าวที่เพิ่นบอกไว้ว่า คนขยันบ่มีวันอดตายครับ จึงมีแต่อดนอนครับ อดนอนตาย ตื่นเช้าเกินไป นอนดึก หาอยู่หากินกันไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ชีวิตชาวแรงงานเนาะ สู้ๆกันไปครับ เช้ามื้อนี้ก็บรรยากาศดีเนาะครับ บ่น่าจะมีฝนตก อากาศจะสดใสอยู่ดอกครับ แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนาะครับ จะมีค่า พี เอ็ม ฝุ่นละอองเยอะจักหน่อย เพราะว่า มันเป็นหน้าแล้งเนาะ เข้าสู่หน้าแล้งฝุ่นละอองหลาย ทางชลบุรีเราก็ถือว่ารถหลายเนาะ อุตสาหกรรม มีควันมีหยังเยอะ โดยเฉพาะที่แหลมฉบังเลยครับ ควันไฟจาก โรงกลั่นน้ำมันจากนิคมอุตสาหกรรม ทำให้มีค่า พี เอ็ม สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับ พี่น้องชาวแรงงาน พี่น้องทุกท่านทุกคนที่อาศัยอยู่ บริเวณแหลมฉบังศรีราชานี่แหละ ใส่หน้ากากป้องกันไว้เนาะครับเนาะ หน้ากาก ป้องกันโควิดนี่ละ หน้ากากอนามัยทั่วๆไปนะครับ ช่วยป้องกันได้เนาะ ในระดับหนึ่ง ก็ดีกว่าบ่ใส่เนาะครับพี่น้อง ขอทุกท่านทุกคนนะครับ จงโชคดีประสบความโชคดีนะครับ ในมื้อนี้ ทำงานอย่างมีความสุขสนุกกับการทำงานเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เข้ามาทักทายปราศรัยพี่พ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อๆไปในโอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้โชคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ